ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วย อยู่กับช่อง It's Possible อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาเล่น Ink Game แต่รอบนี้เรามาพร้อมกับคลาสปากัว ความสามารถของคลาสนี้มี 3 อย่าง double jump สไลด์ แล้วก็โยนระเบิดควัน แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ มาแล้ว ผมมาพร้อมกับคลาสปากัว กว่าจะมา เฮ้ย รอบนี้ผมมาพร้อม อุ๊ย ลืมวิ่ง คือ เรียบร้อย ข้างหน้าผมโดนยิง เราไม่ทำร้ายใครครับ แล้วเราก็ไม่ช่วยใครด้วย เพราะเราเร็ว ปึ๊บ โดนยิงเฉียดๆ ปึ๊บ สไลด์ไป เฮ้ย เหมือนต้องเวล 15 ก่อนใช่ไหม ใช่ เวล 15 เราก็ชิวๆไปนะคะ เพราะว่าคลาสเรามันเร็ว ว้า เรียบร้อย สไลด์หลบกระสุน เคส คนมันเหลือแค่ 22 คน เฮ้ย ผมสไลด์โคตร smooth เลยเมื่อกี้ แบบผ่านแบบไม่ชนอะไรเลย Top 10 การสไลด์ที่ smooth ที่สุดในโลกอนิเมะ เฮ้ย แล้วผมวางระเบิด ปับ ตูม รูปไม่ต้องถ่ายแล้วจังหวะนี้ ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปเปิดโปรตรงนี้เอา ฮึบ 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 เรียบร้อย ข้ามมาแล้ว ฮึบ ฮึบ สไลด์ไปหน่อย สไลด์ติด เออ speedrun speedrun ตรงนี้มีกำแพง ฮึบ กระโดดปึ๊บ เรียบร้อย ข้ามกำแพง กระโดดปึ๊บ ไม่ กระโดดไม่ติด เฮ้อ เฮ้อ อยู่ในเกมดาโกน่านะครับ ตุยไปแล้ว เหลือแค่ 21 คน มันจะมีตัวอยู่ข้างล่างนี่แล้วผลักไปหมดเลย ผมรับไปแล้ว เอ็ด ได้อันที่ไม่อยากได้เกือบที่สุดเนี่ย อย่างน้อยถ้าผมได้ตุ๊กตาก็ได้คอนเทนต์ละกัน เอาร่มมาดีแล้ว แต่ไม่ใช่เอามาใน Roblox ก็ได้ นี่ แล้วผมแกะแบบ no crack อะ แกะแบบไม่แตก โคตร easy เออ ขึ้นไปออร่าฟาร์มดีกว่า ผมเดินมาผมผลักหมดเลย ขออนุญาตฟาร์มออร่า ฟาร์มออร่า แล้วอาหารคนแรกครับ Top 10 การฟาร์มออร่า เอาอาหารคนแรก ไม่ยอม ผมไม่ยอม ผมรู้ว่ารอบนี้ผมจะได้ที่หนึ่ง เพื่อผลักหนึ่ง เฮ้ย เอาอะไรก็ได้ครับ ผม I don't care เพราะผมใช้ชุบชีวิตไปแล้ว แล้วผมจะไปใช้ตรงนั้นทำไม มันไปง่าย <sighs> ได้อยู่มั้ง ไป เราตามคนนี้ไป ตามคนหมู่มากไป เราเปิดให้เขาหน่อย มันก็ไม่มีอะไร มันต้องทางนี้ใช่ไหม แล้วก็ทางนี้ ไข ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ขอยังไงก็ได้ ขอแค่ผมไม่ดูเยอะก็พอ เสียงเหมือนคนซูดก๋วยเตี๋ยวอะ นี่ไงผมเจอแบบ perfect spot 30 รอดแล้ว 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 อุ้ย เหมือนจะไม่รอด กระโดด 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 วิ่งหน่อย วิ่งหน่อย วิ่งแบบ smooth smooth สไลด์คมๆ ครับ โดดไป backflip โชว์ โอ๊ย เอา มันยังมีมีดอยู่เหรอ ไม่มีแล้ว เกือบตุย เรียบร้อย ขาหักหนึ่ง ฮึบ ปรับ ไปไป ฮึบ ฮึบ กระโดด กระโดดไม่ติด กระโดดไม่ติด เรียบร้อย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกปุ่มที่มี ยกเว้น dislike กับ unsubscribe แค่นี้แหละ บ๊ายบาย